ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อว่าคุณรักจริงหากคุณรักจริงให้ทิ้งเมียคุณมา อย่าทะเบียนเรียบร้อยให้ฉันเป็นน้อยก็ไม่เอาไม่เอา อ่าพี่น้องค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องลัดดาวัลย์ ผู้เลอโฉมนะคะมื้อนี้อีกแล้ว บรรยากาศอ่า เฮ็ดแนวกินค่ะของของกลุ่มที่อยู่ในบ้านพักนะคะมื้อนี้แม่ตองริวเห็นบ่คะหัวสวยๆผมสวยๆทั้งหลังนี่ค่ะ มื้อนี้ได้หยังกินนะคะ
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ วันนี้แกงหน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้
อันนี้แกงใส่หน่อไม้มื้อนี้แกงหน่อไม้นะคะ
นี่เอามาแกงใส่หน่อไม้
ได้หน่อไม้มาเพิ่มอยู่บ่
บ่ได้
บ่ ได้แต่เห็ด
อันนี้สาวยั่นค่ะปีนาเต้นหยีนะคะปีนาเต้นหญิงนะ <laughs> อียั่นว่าขึ้นสลิงทดสอบขึ้นสลิงเรียบร้อยอันบ้าวซุ่มบ้าวซุ่มหมู่จากสาวโยโกะเนาะซุ่มเนาะ
จ้า
ตั้งแต่โยโกะเริ่มเป็นหมอลำคนแรกนะเดี๋ยวสังมือจะไปสัมผัส แล้วก็นักเนาะสมัยเขาอยู่ศรีสะเกษโยโกะเป็นหมอลำแถลงนอนซุ่มนี่เด้บัดนี้จักปีมาบ่ได้พอกันปะ อู้ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดจนตอนนี้สี่สี่สิบแล้วพี่น้องค่ะพวกได้มาพอกันนี่ก็เท่าซุ่มนี่
แม่ปีหน้าขึ้นตลกจ้า
ไปยอดอะไรทีนี้
หยอดพี่จัง
อะ
ยอดบักเตี้ยต่อยอดอี
ไปไปไปอย่านั่งมันสิบ่ได้
อันเจ้าแปลยานางเด้อขอสิลงไปเอาหยอดบักอือ
อันนี้นะคะ
ป้าลบไปก่อนค่อยมาบักอื่นบ่ยาก
มันสีคำ
ก็คือไปเอารถอ้าย
นี่เปยานางนะคะ
เอ้ยเนาะพี่ต้องการสาวสวยไปน้ำเนาะ
แต่สีละนางงาม
อันนี้สิแกงแบบผู้ไทยที่แม่ตอง
จ้า
ลักษณะการแกงหน่อไม้แบบผู้ไทยจะมีรสชาติที่ บ่บ่คือบ่คือหม่องอื่นนะคะต้องทุบก่อน
เบิ่งในทานางโลด แม่ตอง
สวย สุนัขทรงเลี้ยง มันกินได้เบิดติแม่ตอง
ก็อันเก้ก็บ่เอาค่ะ อันเก้ก็บ่เอา
พ่อแม่ตองบ่มีแขวหรือเปล่า
สิกินบ่ค่ะ
<laughs> แม่นพอจะมากินให้เฮาอยู่ติมื้อนี้
แกงผู้ไทยบ่มีแนวถิ่มเด้ค่ะ มีแต่แนวเอาเนาะ ถิ่มหน่อยเด้ แกงผู้ไทยนี่ผักสิหลาย
ค่ะ
โอ้จะได้บ่พริกรอดิ คือจะเก็บบ่พริกรอมันนะ
เอานี่พักยังแม่ตอง
ผักสะแงะค่ะ
เอาเป็นยายบ้านข่อยคือบ่เคยมี
ผักสะแงะที่มีแต่ทั้ง ผู้ไทยค่ะทั้งข้าวม่วงแม่น
ทั้งผู้ไทยบ่ทั้งคำม่วงอำเภออื่นบ่มีติ
บ่มีค่ะ
บ่ หอม เดี๋ยว เดี๋ยวลองดมผักชะแงะมึงนะคะผักชะแงะเป็นยังไง อืม เป็นฟิวนี่แหละกินคุ้นๆกินคืออ่าไปยามแม่ใหญ่ แม่ใหญ่อยู่แม่ใหญ่สาวโยโกนี่เป็นอ่าทั้งแม่มาแต่เป็นคนผู้ไทยเลยค่ะแม่สาวโยโกแม่ใหญ่สอนี่เป็นคนผู้ไทยผู้ไทยหน้าแก่คนบ้านต้นแหนนะคะนี่ละกินสิละ เวลาแกงใส่หน่อไม้เนาะ อืมเลือดรสแท้ เป็นกินเฉพาะตัวของเขานะ
ถ้าเกิดจะไม่ค่อยมี
ทั้งอื่นจะบ่ค่อยมี อืมอืมอืม ไม่ฉุนเหมือน อืมเลิศอ่ะเป็นเป็นกลิ่นต้นฉบับแบบฉบับของผู้ไทยนะครับผักชะแงะนะ
เลิศวะจ้า
มาพี่น้องผักชะแงะมาเลย
ดังดีดี
มาแล้วซุ่มเอาอัดยานาง วันนึงรถเต็มว่าจะไปไล่สดอยู่อันนั้นบ่ได้ท่านได้ไปจักเทื่อ อันนี้ยานางค่ะสิ่งสำคัญคือยานางได้ฮอนบักมีได้ค่ะว่าสิพาพี่น้องไปอันนั้น ยังเกาะบ้านนั้นบ่
บ้านเทิงบอก
บ้านเทิงบ้านสมบ่ได้ไปจักเทื่อ
กล้วยกินได้บ่กล้วยนี่
กินได้อยู่
บ่ว่าจะคิดเงินวะ
มาละเก้าบาท
อันนี้คือสวนหลังบ้านของแท้นะคะยันแล้วว่างูต่อได้ยัน
มีหน่วยน้อยเอาหน่วยน้อยมานะแม่
จะหน่วยใหญ่
<laughs> น้องบักอื้อ
<laughs> ยันงูเหลือมมาหันมันกินมึงได้เบิดตัวได้นะยัน
โอ้ยเจ้าก็ว่าบาป
มึงบ่ได้เต้นผู้หญิงนะบ่ได้ขึ้นสลิงดิ อันนี้คือทั้งหลังนะคะมองนี่เป็นอา ที่ตกสะดุ้งค่ะ นะคะ บรรยากาศอยู่นี่ล่ะ แม่โยโกก็ได้ซุ่มลูกๆเนี่ยนะฮะให้กินนะคะ มันมาแต่ใส่มันอันเกิดเองที่เขาเฮ็ดอาหารแล้วในมันลงไปเองที่สู โอ้เลิศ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 
อันงูเหลือมบ่ค่ะดอกไม่ได้ตกบวกค่ะ
<laughs> กระดูกกระดูกแท่งเจ้าของตายตียัน ป้าดเบิ่งพี่น้องนี่
หน่วยน้อยมาเด้อ
จากสวนหลังบ้านนะคะ
เข้ามา
บักอื้อ ฟักทองนะครับบ่ได้ซื้อปลอดสารพิษค่ะ
พิมพ์กระจาดลงมาให้แน่
กระจาดอยู่ใส่นอบาด เอาถุงเดี๋ยวบ่เยียน
แต่ละมั่งนี่หน่วย
<laughs>
บักเขือจังไดก็บักเขือยาว
เอาเอา
โยนลงมาโลด
นั่นเด้อ แกงผู้ไทยค่ะแกงแกงหน่อไม้ผู้ไทยแกงหน่อไม้ผู้ไทยต้องใส่เบิดนะคะ ใส่ต่างๆ อยู่สี่ละค่ะ มือมีข้องถมอยู่ในหางบ่ไป
เอานี่เด็ดตลาด
โมนี่ที่ผู้ใดนอนนี่นอ
ที่ข้าเจ้า
ที่ข้าเจ้าแต่บักอือห้าวติ
จะสิมาคือเฮาตัวเฮาลงมาเก็บ
นอกจากมีบักอือแล้วก็มีอันนั้นอีหยังก็ค่ะนี่
กล้วยค่ะ
โอ้ยมันก็เว้าไปเนาะ
ใส่กล้วยน้ำเด้
เห็ดบดค่ะ
เห็ดบดค่ะ อันนี้เห็ดบดคันเห็ดแดดเด้ค่ะแม่ตอง
เห็ดแดดบ่มีค่ะ
ใส่หอมดอกมี่นะคะใส่เบิดทุกอย่าง
ผักหวาน
ผักหวานผักหวานนี่จากไหนจากสวน
ผักหวานมาด้วยกันค่ะ
โอ้มาด้วยกันไข่มดแดงโอ้สำนักขายเนาะ
ไข่มดแดง เป็นชุด
ห้าสิบบาท
เป็นชุดบอกอ๋อชุดเขามีเอ่อตลาดคำม่วงจะมีชุด
แมน
ชุดเห็ด
โอ้ชุดแกงหน่อไม้แกงหยังตี
แมน
ป้าดคุณพระคุณเจ้ามาดีแท้
ไปจัดให้เรียบร้อยเบิด
คุณ แม่ตองเป็น แม่ครัวประจำราชสำนักนะคะสำนักลัดดาวันสำนักพอวีนะคะขาดเพิ่นไปกับบ่ได้คือกัน
เหลือแต่ข้าวเจ้าเด้อ
นะคะ แม่ตองก็เท่าซุ่มสู้เอากันเป็นหยังละสู
โอ้ยมากระเทย
<laughs> บัก บักซุ่มมันก็เป็นกระเทย
บอกไปนะ
มากระเทยน้อย
อ่าเหลือรถอยู่ด้วยกันซ้ำนี่แหละค่ะอยู่ด้วยกันอย่างนี้เดี๋ยวมือเท่าสิมีอีหยังเกาะ <laughs> นี่นะอ้อ <laughs> ดีค่ะ
เก็บชุดวันนี้วันพรุ่งนี้เก็บ
พรุ่งนี้เก็บชุดเก็บชุดนะคะเอาเนี่ย ล่าสุด ล่วงเลยขืนบ่ได้อีย่านมึง
ตัวนี้ตัวนี้กระเทยน้อยตัว
พี่
เอออันนี้กระเทยหน่อยถามว่ามึงเป็นกระเทยหรือเป็นหยังยัน
นี้
เป็นกะหรี่
เอาบ่ บ้านมาคือลิงแท้
เป็นกระเทยแต่ก็เป็นกะหรี่พ่อนะ
คุณพระคุณเจ้า
เป็นกระเทยซื่อๆว่าเป็นกะหรี่พ่อ
เออ เออ
เขาจะเขาสิเอิ้นซ้อติ
เจ้ายาว
แต่ว่าบักหมี่ซ้อนี่กินได้บ่ฮึ
ได้มาแล้วนะคะ ยอดบักอือนะคะ ปาดมากค่ะ
ขั้นนะขั้นนะยัง
คนไรเหรอใครเนี่ย
เตรียมเตียงก่อนขั้นให้แม่แบบ
ที่รถ
เลิศเด้อ
อ่ะหลังจากที่ยอดบักอือมาแล้ว คันยานางค่ะ
เก็บ
สิ่งสำคัญคือคันยานางนะคะ
เข้าหนึ่งแล้วบ่เข้า
เขาก็เลยมา
ฮะ
นี่ผู้มาอยู่บ่คะ
เขามา
เข่าอยู่ในเหล้า
เขาบ่ทันได้สีอยู่เพราะว่าไปเก็บเอา
บ่ล่ะมันมีกระสอบสีแล้วอยู่
อันนี้กายานางมาแต่ใส่เกาะ
แต่สวน
มาแต่สวนมาแต่บ้านสมนะคะ
มันแค่มันอื้อแสบของมันเลย
ฮะ มันเฮ็ดน้ำกินแซ่บได้หมอแคน
แสบที่มันแสบของมันเนี่ย
พวกเราคนไปแม่โยกโกทายส่องเจ้าของก็บ่เฮ็ดเขาบ่ให้เฮ็ดค่ะ
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดเป็นอยู่เขาบ่ให้เฮ็ด
อ๋อคือเขาบ่ให้เฮ็ด
แม่ตองเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพราะเฮ็ดบ่คือ
ใครว่า
อีหลี
ใส่ละอยู่ใส่ไหม
อิหยัง
เขาไม่อยู่ใส่
พูนในเหล้าพู้น
ลอกออกนะคะนี่ ลอกออกถ้าบ่ลอกกินบ่ได้ค่ะ หยาบ
หยาบคือคนเฮ็ดนี่
ต้องลอกออกนะคะ
เราต้องเฮ็ดซอก
เนี่ยใส่ฮาไลท์หลายเลยค่ะ
ตัวนี้บ่ย่าง
อันนี้เขาเรียกว่า
แม่นแม่น
อึ อึน้อย
อื้อน้อยนะคะ อื้ออื้อหัวโปก
ค่ะ ค่ะ
บักอื้อหัวโปก
อึนะคะ
คันบักอื้อเฒ่าสิเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังได้บักอื้อมีหลายพันธุ์นะคะ จำแนกแจกแจงบักอื้ออันนี้บักอื้อหัวโปกค่ะ
ค่ะ
เอามาออมมากินนะคะ
ฮะ คันยานาง
แล้วซ้อมนี่บ่ย่าง
จักสอบได้เปิดเบิ่ง
อันนี้ แตงโม
อันนี้แตงโมจากน้าอ้อ
อ่าสั้นหยา
ซันยา
สั้น
ซอนยา
สั้นหยา
ซอนยา
อ่า ถ้าพูดไม่ถูกไม่ได้กินนะคะ
ไม่ได้กินนะเขาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้แหละค่ะคืออ่าบรรยากาศของ ต่างๆของอ่าพวกที่อยู่พวกที่อยู่ใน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  ในบ้านพักนะคะ
หมอไปเด้อ
อืม
เขาว่ามันเต็มนะลองไปดูเขาว่า
หมอโอ้โห
ไปดูก่อนมันเต็ม
แม่โยโกก็เฮ็ดเป็นแต่ก็ส่วนมากก็บ่จะบ่ให้เฮ็ด
สุดเดียวมานี่ก็เอง ยัน
เอาอียันบีบปาก
ยัน ยัน
เอายิ่งเป็นภาระอยู่เป็นภาระเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ด
ยัน
ส่วนมากจะมีแต่ลูกสาวเฮ็ดเฮ็ดแล้วเขาบ่คือเขาแม่เซาเฮ็ดซะ
ยันมาเขา
อีหลีเป็นจังซี่อีหลีแม่นบ่ตอง
ใส่คู่หน่อยนั่นล่ะ
ค่ะ
คือกำลังสิยกลังยกหยังจังซี่ก็ยกได้อยู่เด้ บ่พอค่าเขาว่าแม่จะเฮ็ดถอยก็ยกคือบ่คือหยังซี่นะ ก็เป็น ภาระนิสงส์ไป อืม สำคัญที่ขาดบ่ได้นะแม่ตองเนาะ
จ้า
แกงอีสานแต่ละอันต้องมีอีหยังคะนี่ค่ะ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเขาบ่ใส่ของอื่นของไก่เด้น้ำปลาร้าของอีพอเขาเนี่ยแหละค่ะน้ำปลาร้าวีรพงศ์ค่ะร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ น้ำปลาแดกวีรพงศ์นะคะ บ่
ผู้ร่วมสนุก
บ่เห็นหน้าคนอัดปกติแม่โยโกต้องยืนโดนอีกบ่โดนเดี๋ยว
ล้างมือก่อน
เดี๋ยวสาวโยโกก็จะมีมีจัดเป็น ทำเป็นรายการน่าจะประมาณสองชั่วโมงขายปลาแดกน้ำละกันนั่นนู่นนี่นะครับประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะเดี๋ยวสิมีอีหยังต่างๆมีโปรเจกต์หยังเจอกันแน่นอนช่วงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ กดนะตกลงของ แกงหน่อไม้ก็คือตำข้าวเบื่อนะคะเบื้องสากค่ะ เบื้องหน้าคนตำค่ะตำหน้าฟินๆแต่ละลูก <laughs> อันนี้พระเอกหยังนี่
เอกฟักครับ
พระเอกอ่ะฮะ
เอกฟักครับ
พระเอกฟากค่ะเมืองในเมืองทาต่ำเมืองในพี่น้องเป็นแต่ซื้อชุดเพชรให้พระสัน
มันงานใส่บักคักเลย
นี่ล่ะ ผู้เหลือรอดชีวิต
พักส่งคนปาก
ผู้เหลือรอดชีวิตนะคะตำข้าวเบื่อนะคะ ป้าเบิ่งผู้ตำข้าวเบื่อค่ะตำแจะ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 เนาะลุงเนาะ
ผงนะแม่แม่ผงในผงกา
อุ้ยคุณพระคุณเจ้า
ไม่ได้ กูเดี๋ยวเราที่เวียดอยู่ผู้หงอยู่ในผงกาแม่
ค่ะหลังจากที่นั้นอันนี้คือหยังคะนี่
ที่เสียไปขั้นเลย
ขั้นยานั่งแล้วต้มใส่อันนั้นบ่
บ้านปรุงอยู่
มันจะได้ผง
โอ้ฮอน อีดอก ว้ายฮอนคุณพระคุณเจ้า อีหาบ่บอกแม่เนาะ อันนี้คือน้ำยานางอันต้มใส่นั่นบ่ ต้มใส่อันนั้น หน่อไม้
นั่นนั่นอย่างนั้นกี่ขั้นแล้ว
น้ำยานางที่คั้นแล้ว ต้มใส่หน่อไม้นะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อพระเอกตำแจะแจะบางนึงนี่แหละ อืม เสียงต่ำต่ำโดนต่ำน่านเนาะพระเอกเนาะ ผู้น้อยผู้น้อยๆยังมาต่ำโดนเทละลูกแต่หักแต่หักน้องน้องน่ารักมาก นะคะ
ก็ถือตะแกรงให้แม่นะ ถือตะแกรงเสียหมอนะ
มามา หมอนี่ติ
จ้ะ
บ่ได้สร้างภาพนะคะต้องเขาต้องเฮ็ดทำมาหากินซอยกันนะคะ นะคะอ้าวอันนี้ข้าวเบื่อและลายใส่น้ำ ค่ะ ข้าวเบื่อนี่มันช่วยในอหย่างแม่ตอง
ให้มันเหนียวค่ะ
ให้มันเหนียวมันตวงบอกค่ะคือบอกข้าวเหนียวใส่โลดค่ะ
ก็ได้ค่ะ
บอก โอ้เบิ่งในเป็นการ ทำจากเป็นราชนิกูลนะคะ
สะอาด
สะอาดค่ะ
กินได้
กินได้นะคะ
ค่ะ
นี่เก้าเธอเครื่อง ยังอยู่สี่หน่วย
เอาชิมได้ค่ะวันนี้
เอาทิมเล็ก
ค่ะ
หรือจะไปหุงต่อกันเลยนะคะ ไปอีกปาก
ถ้านอนหลายอยู่เทิงเฮากับเมื่อยเฮาเว้ย
นะคะ
มื้อนี้เมนูหน่อไม้
พริกนี่แหละบอ
คือหยัง
ปักเป้าพริกต่ำพริกแห้ง
หืมตำพี่ไง
จ้ะ
บัว
อันนี้
อุ้ยพูดหน่อยๆสากไงนี่เนาะค่ะเนาะ
พ่อละเด้อ
โอเคไม่โอเคแสบ
แซ่บ เห็นแต่เห็นแต่บัน ผงนัวลงแล้ว
บอมันหลุดมือซื่อๆ
มันหลุดสิดิ
อืม
ว่าได้ตั้งใส่ด้วยนั่น
นัว
มาใส่หม้อเลยค่ะ
นะคะ ตามเราใส่หม้อเลยนะคะ
โอ้ยแค่อัน จะมือจะมือลากเข้าให้กินเนี่ยเด้อ
มีเท่าอยู่บ่
โอ้ยหลายแม่
มีแต่ว่าเท่าว่าเท่าหรือขีดตื้นหน้ามาเอาเด้อ
อ่ะ
เข้าตลาดเนี่ย
จุดไฟนะคะ
แกงนั้นไข่ขาหมูเป็นแต่แซ่บ
ค่ะ
อ่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะแม่ตองวันนี้พัสแยะพัสแยะที่ที่อ่าแม่โยบอกว่ามันเป็นอัตลักษณ์ของคนผู้ไทยนะ
ค่ะ
อืมอันนี้มามาเป็นเซตใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มันจะใส่กับผักอีตูมันจะเลิศรสมากพี่น้อง มันจะหอมไปเอกลักษณ์ของของผู้ไทยนะคะ อันนี้ล่างเรียบร้อยแล้วนะคะใครอยากให้ได้ผัวรักคนเขาต้องจมมุ่นมูตีลู่ก่อน บ่เกินสามบ้านเจ็ดบ้านนะคะคุณพระคุณเจ้า กินลงไปค่ะ
กลับมา
มันยังสลบนะคะ เอาคือเห็นมือคือปลาถำตั้งจังจ้ะ
ค่ะ แล้วก็วางหม้อเลยค่ะ
วางหมอว่างหมอเลยนะครับ ปิดไฟเลยนะคะ
แม่กวนอิม
ปิดไฟเลยนะ
อุ้ยคือเลิศแท้ พักบอกหลาย